สวัสดีครับ แฟนเพจBunRaiYonทุกท่านนะครับวันนี้พามาชมเป็นรถ benz นะครับ นี่เป็น benz คันนี้เป็น 2 ประตูนะ นี่ เป็น 2 ประตูแต่เป็นตัว C นะ C 180 นะครับ กับอาการ เดี๋ยวมาดูอาการกัน อาการเนี่ยสตาร์ทเครื่อง นี่ครับ ไฟลื่นไถลนะครับ โชว์ขึ้นมา ABS นะครับนี่พวกลื่นไถลพวกเนี่ย ABS นะครับโชว์ขึ้นมานะครับ เต็มไปหมดเลยไฟโชว์ <laughs> W204 นะ2ประตูนะคันนี้นะครับ ก็มีไฟโชว์ขึ้นมานี่ ก็อาการนี้ลูกค้ามา ก็เดี๋ยวจับโค้ดดูครับว่าโชว์ที่อะไรนะครับ ก็ไม่น่ายากครับ ผมว่าอาการนี้ผมเจอบ่อย จับโค้ดดูครับ โอเค มาครับมาดูกันครับว่า เนี่ยไฟตัวเนี้ย อันนี้ต่อเครื่องสแกนแล้วมาดูว่าโชว์ที่อะไร นะครับ ผมคิดว่าไม่พ้นเซ็นเซอร์ล้อถ้ามาอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ย ไฟอย่างเงี้ยลื่นไถลโชว์ ABS เนี่ยครับ เนี่ยแล้วก็จะมี เนี่ย ลื่นไถล ABS โชว์ขึ้นมา ไม่พ้นเซ็นเซอร์ล้อผมว่านั่นไง <laughs> พูดยังไม่ทันขาดคำเลยนี่ ในหัวข้อเครื่องยนต์นะโชว์ขึ้นมาที่ left front นะครับ wheel speed sensor นะครับ fault นะครับ อันนี้จะเป็น left ก็ฝั่งซ้ายนะครับ front หน้าซ้ายนะครับ ฝั่งหน้าซ้ายมีปัญหาอยู่นะครับ นี่ข้างล่างก็ left front นะครับ ในหัวข้อเครื่องยนต์นะ อันนี้หัวข้อเครื่องยนต์โชว์มาที่เซ็นเซอร์ล้อ ในหัวข้อเกียร์ นี่ transmission control นะครับ control unit นะครับ ก็ transmission คือหัวข้อเกียร์นะครับ ก็โชว์มาที่นะครับ left front wheel speed นะครับ CAN bus นะครับ ก็โชว์มาที่เซ็นเซอร์ล้อเหมือนกัน <laughs> ฝั่งหน้าซ้ายนะครับ เราไปดูหัวข้อ ESP นี่ ESP ตัวนี้ ESP นะครับ นี่ braking system นะครับ ก็ เหมือนกันนะครับ นี่ left front นะครับ RPM sensor เพราะฉะนั้นชัดเจนครับ ก็ต้องเปลี่ยนเซ็นเซอร์ ฝั่งล้อหน้าซ้ายนะครับ front left นะครับ หน้าซ้ายก็ ต้องเปลี่ยนเซ็นเซอร์ล้อครับ เป็นตัวเซ็นเซอร์ล้อ เซ็นเซอร์วัดความเร็วล้อนะครับ ก็เสียกันบ่อยนะครับ ในรถพวกรุ่น 204 212 นะครับ CLA GLA นะครับ ทั่วไปครับ2ทั่วไปก็เสียกันบ่อยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปแจ้งลูกค้าเปลี่ยนเซ็นเซอร์ล้อกัน นะครับ แล้วเรามาดูซิว่าเราเปลี่ยนถ้าลูกค้าอนุมัตินะ เราเปลี่ยนแล้วไฟตัวนี้จะหายไหมครับ แล้วลบโค้ดจะออกไหมนะครับ ก็ต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับไปแจ้งลูกค้ากันครับ โอเคครับทุกคน นี่ ลูกค้าอนุมัติมาแล้วเป็นของใหม่แท้นะเบิกศูนย์มาเลย นี่เบอร์ตรงนะครับ204นะครับ95905 4305เซนเซอร์ล้อเนี่ยหน้าตา ประมาณนี้เองนะครับทำให้ไฟโชว์นะครับ ไม่หนักมากนะครับ ก็เดี๋ยวเริ่มเปลี่ยนกันเลยนะครับ มาถอดล้อหน้าซ้ายเลย นี่ครับถอดล้อก็จะมี ตัวนี้เขาจะมีบล็อกกันขโมยนะเนี่ย บล็อกทั่วไปจะถอดไม่ได้จะมีแค่อยู่ในรถนะครับ นี่บล็อกกันขโมยจะเป็นเหมือนกุญแจครับแต่ละคันจะไม่เหมือนกันนะ จะมีบล็อกเฉพาะของเขา กันขโมยล้อนี่ แล้วถอดล้อครับเดี๋ยวถอดเซ็นเซอร์ต่อเลย ไป โอเคครับทุกคน นี่ครับคือตัวเซ็นเซอร์ล้อเนี่ยจะมีอยู่เส้นเดียวครับเส้นนี้ ครับ เนี่ยครับมันจะวิ่งเข้ามาตรงนี้ ครับเข้ามาวัดความเร็วล้อตรงดุมล้อนะครับ แล้วก็ส่งสัญญาณไปหาพวกกล่องเครื่องกล่องเกียร์นะครับ ว่าความเร็วเท่าไหร่นะครับ ทีนี้มันเสียมันรายงานเพี้ยนนะครับทำให้ไฟโชว์ขึ้นมานะครับ ก็เดี๋ยวถอดเซ็นเซอร์ล้อตัวนี้เปลี่ยน ครับ ของใหม่ที่ลูกค้าอนุมัติมา ก็คือตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราแกะของเก่าก่อน ไปลุยแกะกันก่อน นะครับ ถอดออกมาแล้วตอนนี้ หลุดแล้วนะครับเซ็นเซอร์ล้อนะครับ นี่ หน้าตาก็แค่นี้ ครับเส้นแค่นี้แหละครับ นี่ตัวนี้ก็ทิ่มเข้าไปในดุม เพื่อรายงานความเร็วล้อนะครับ แกะมาแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนใส่ของใหม่ครับ ของใหม่ใหม่แท้ครับเบิกศูนย์มานะครับ นี่ครับ ของใหม่ เดี๋ยวใส่เลยนะครับ ไม่ต้องอะไรมากมายครับ ลูกค้ารออยู่ ก็ ใส่เข้าไปเลยครับ ที่เสียบอยู่นี้ กดเข้าไปล็อกปั๊บให้ แล้วก็ล็อกสายนะครับ สายให้เรียบร้อย เรียบร้อยครับนี่ ใส่เข้าไปเรียบร้อยของใหม่ นี่เสื้อล้อ ใหม่ๆครับก็เดี๋ยวประกอบซุ้มล้อใส่ล้อ ลบโค้ดลองวิ่งดูครับ ไปลุยกันต่อ เรียบร้อยครับข้างซ้าย เปลี่ยนเข้าไปใส่ล้อยึดน็อตเรียบร้อย ลูกค้าไม่สบายใจ อนุมัติข้างขวามาอีกเส้นหนึ่งนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนคู่เลยเขาบอก ไม่อยากเสียเวลาหลายรอบครับเดี๋ยวเปลี่ยนข้างขวาด้วยตามจริงข้างขวาไม่เสียนะ แต่ลูกค้าอยากเปลี่ยนนะครับ รอบเดียวครับ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาหลายรอบนะครับ เราเสียก็เสียไล่ๆกันครับ โอเคเดี๋ยวลุยข้างขวาต่อ เนี่ยข้างขวาก็ถอดเหมือนกันครับเหมือนกันเดะเลยนะครับเบอร์เดียวกันครับเซนเซอร์ ก็เดี๋ยวเปลี่ยนของใหม่ใส่นะครับ โอเค นี่ครับใส่ของใหม่เข้าไปนะครับ นี่เรียบร้อย ก็เดี๋ยวใส่เซ็นเซอร์ล้อเสร็จเดี๋ยวใส่ล้อลบโค้ดไปลองวิ่งกันครับ เดี๋ยวประกอบกันต่อไปครับ เรียบร้อยครับ เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยซ้ายขวาเลยนะครับ ก็เดี๋ยวไปเคลียร์โค้ดกันนะครับเสร็จแล้วตอนนี้ นะครับเดี๋ยวไปเคลียร์โค้ด ดูซิว่าหายไหมนะครับ โอเคครับเรียบร้อยก็ เดี๋ยวเอาของเก่าคืนท้ายรถลูกค้านะครับหลังจากเปลี่ยนเสร็จ ก็ ให้รู้ว่าเราเปลี่ยนจริงนะครับเนี่ยคืนท้ายรถ ก็เดี๋ยวลบโค้ดไปลองวิ่งครับว่าไฟโชว์หายไหม นะครับ ว่าไฟโชว์ในรถตัว ABS แล้วก็ลื่นไถลหายไปไหมนะครับหลังจากที่เราเปลี่ยนเสร็จเดี๋ยวใช้เครื่องสแกนลบ ก็ไปลองวิ่งกันนะครับ โอเค ไปลบโค้ดกันครับ นี่ครับเคลียร์โค้ดครับเคลียร์โค้ด หลังจากเปลี่ยนเสร็จก็เคลียร์ระบบ นะครับ ดูที่ว่าจะหายไหม นะครับ เคลียร์กันก่อนเคลียร์กันก่อน อันนี้ lane sensor ไม่เกี่ยวนะครับ เราจะดูหัวข้อเดิมที่เราทำไปนะครับ lane sensor ไม่เกี่ยวอันนี้เบาะไม่เกี่ยวนะครับ ที่เราทำไปก็จะมีโชว์เนี่ย engine นะครับตัวนี้คือเครื่องยนต์นะครับตอนแรกที่โชว์อยู่นะครับ ก็ no fault นะครับเกียร์นะครับ transmission control no fault นะครับแล้วก็มา ESP นะครับ นี่ นะครับ ก็สรุปว่าหัวข้อ3หัวข้อนี้หายนะครับก็เดี๋ยวลอง สตาร์ทเครื่องดูนะครับว่าไฟโชว์หายไหมนะครับ ไฟโชว์ลื่นไถลนะครับตอนแรกที่โชว์อยู่ ฮะ เรียบร้อยครับนี่ ไม่มีไฟอะไรโชว์นะตอนนี้ ABS ก็ไม่โชว์นะครับ นี่ ไฟ ABS ก็ไม่โชว์ไฟลื่นไถลก็ไม่โชว์แล้วก็ขึ้น no message นะครับ นี่ตรงนี้ no message แล้วก็คือไม่มีข้อบกพร่องใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็ ลูกค้าสบายใจที่จะเปลี่ยนคู่นะครับก็ดีเลยครับจะได้ไม่เสียเวลาหลายรอบ โอ้คันนี้วิ่งแค่ 48,000 เสียแล้วละ เลขกิโล 48,000 เองนะครับ ก็ เดี๋ยวไปลองวิ่งนะครับ เพื่อความไม่ประมาทเดี๋ยวลองวิ่งสักรอบก่อนส่งลูกค้ากันนะครับ ตอนนี้ไม่มีฟออะไรโชว์นะครับ ก็ เดี๋ยวไปลองวิ่งกัน ไปครับ ไปครับลองวิ่งกันสักรอบครับก่อนส่งลูกค้า พุดปาดีครับ ก็ไม่มีไฟอะไรโชว์ก็มันค่อนข้างชัวร์ครับ เพราะในคอมมันก็โชว์ชัดเจนเลยว่าเป็นเซ็นเซอร์ล้อนะครับ หน้าซ้ายนะครับที่โชว์ขึ้นมาตามจริงเสียเส้นเดียวนะแต่ลูกค้าสบายใจที่จะเปลี่ยน2เส้น นะครับเราก็เปลี่ยนให้ครับ ไม่มีปัญหาครับ นี่ถ้าโชว์มันโชว์แล้วครับถ้าเซ็นเซอร์ล้อ ครับ ถ้ามัน แก้ผิดจุดมันคงจะโชว์ขึ้นมาแล้ว อันนี้ไม่โชว์นะนี่ ส่งรถลูกค้าได้ครับรอรับภายในวันได้เลยนะครับ เพราะเซ็นเซอร์ล้อเราก็มีสต็อกอยู่แล้วครับแต่ละรุ่นนะครับเพราะว่าเสียกันบ่อยครับ นะครับรับ W204 นะครับคันนี้นะครับ กับไฟ ABS โชว์นะครับนี่ครับก็ขับ เร่งดีโอเคเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราวนรถส่งลูกค้ากัน นะครับ ก็ คันนี้ก็จบไปที่ เซ็นเซอร์ล้อของแท้นะครับ2เส้นนะครับ เส้นหนึ่ง 5,000 กว่าบาทเลยนะครับของแท้นะอันนี้ลดแล้วนะครับลดให้ลูกค้าประจำครับ ลดแล้วก็ยังเหลือเส้นละ 5,000 กว่านะครับ ก็2เส้นก็10,000 กว่าบาทนะครับรวมค่าแรงรวมค่าเคลียร์ระบบอะไรก็10,000 กว่าบาทนะครับคันนี้จบไป10,000 กว่าบาทนะครับ มันเป็นเซ็นเซอร์ล้อแท้นะ ถ้าของเทียบก็จะถูกแต่ผมไม่ค่อยแนะนำของเทียบอะ เดี๋ยวจะเสี่ยงไฟโชว์ตามหลังมานะครับ อันนี้ผมเปลี่ยนเป็นของแท้ก็จบไปที่10,000 กว่าบาทก็เตรียมรถส่งลูกค้ากันนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพจBunRaiYonของเราด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนจากความบรรลัยให้กลายเป็นความบรรเจิดให้นะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ไว้วางใจให้เราดูแลรถให้ท่านนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ผมช่างจาขอลาไปก่อนสวัสดีครับ